สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอุ๋ยอีกแล้วค่ะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์หน่วยตัวเราค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมการพิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์มี สีน้ำค่ะ จานสี พู่กัน และใบงานค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆใช้พู่กันจุ่มลงในจานสีสีที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็ทา ตรงปลายนิ้วมือนะคะ ทาเสร็จแล้วให้เด็กๆกด ลงไปบนใบงานค่ะ กดและตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะของครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นรูปดอกไม้แล้วก็ท้องฟ้าค่ะ ศิลปะเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาศักยภาพด้านสมอง และความคิดสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บใส่แฟ้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาส่งคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ